มาใน multi แรกเลยนะครับ โอ้ แบบนี้ อือหือ step แรกก็มี เอส เอส อาร์ มาเลยนะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่น่ารักของผมทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับในช่อง PPZShin Channel กับเกม ni no kuni cross worlds นะครับ ผมได้หลงเข้ามาในโลกแห่งแฟนตาซีฉบับใหม่เกมใหม่เปิดเซิร์ฟมาเมื่อไม่นานนี้นะครับ กระแสดังมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆท่องไปในโลกแฟนตาซีนะครับ ไปชมกันเลยดีกว่าในโหมดการต่อสู้การกดกาชากันนะครับ นี่นะครับ เวลาเราเดินเข้าไปในแผนที่นะครับ เราสามารถที่จะจัดการกับ monster ของที่อยู่ในแผนที่ได้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ ว่าการต่อสู้ของเกมนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ มา มาเลยครับ ฟันปุ๊บโอ้โหฟันปุ๊บใส่ skill มันมากเลยนะครับเพื่อนๆ เรามาดูกันในโหมดของกาชาบ้างดีกว่านะครับ เราจะต้องสุ่มหาไข่เพื่อหาสัตว์เลี้ยงไปช่วยกันต่อสู้ในการผจญภัยของเราในโลกแฟนตาซีนะครับ ไปดูบรรยากาศการเปิดกาชาของเกมนี้กันบ้างดีกว่านะครับ เพื่อนๆว่าจะอลังการขนาดไหนเห็นเขาบอกว่าสวยมากๆเลย เป็นบรรยากาศการเปิดกาชาที่สวยงามสมกับแฟนตาซีจริงๆนะครับ ว่าแต่ไข่สีม่วงเนี่ยนะครับ ต้องเป็นสัตว์เลี้ยงระดับสี่ดาวแน่ๆเลยนะครับ ไปเปิดกันเลยดีกว่าครับเพื่อนๆ ว้าว โอโลโบลอสนะครับ เชื่อแล้วนะครับว่าเป็นสายโจมตีพอเกิดมาจากไข่ปุ๊บไม่เจอศัตรูอะไรก็โจมตีใส่หางตัวเองซะก่อนเลยเลยครับเพื่อนๆ โอ้โห การเปิดครั้งแรกเราสามารถรีการเปิดใหม่ได้ภายใน สิบ ครั้งเลยนะครับ ถ้าเราไม่พอใจในการเปิดครั้งนี้เรายังสามารถที่จะเปิดต่อได้อีก เก้า ครั้งเลยนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปรีไอดีใหม่มีโอกาสตั้ง สิบ ครั้งแน่ เดี๋ยวผมลองไปเปิดให้ครบทั้ง สิบ ครั้งเลยนะครับ แล้วดูว่าผมจะได้สัตว์เลี้ยงอะไรมาร่วมผจญภัยกับผมบ้างนะครับ ไปเปิดกันแบบเร็วๆกันเลยดีกว่าครับเพื่อนๆ แต่ว่าแต่ผมชอบจริงๆเลยนะครับ บรรยากาศในการสุ่มกาชาเนี่ย อื้อหือ แฟนตาซีจริงๆครับ จะมีโอกาสได้ไข่ม่วงสองใบในหนึ่งโลบ้างไหมครับเนี่ย โอ้ ซ้ำนะครับ ไม่เป็นไร เรายังมีโอกาสอีกตั้งแปดไปกันต่อดีกว่า ถามจริง ซ้ำอีกแล้ว เหมือนกับเจ้าตัวเนี้ยอยากจะร่วมผจญภัยกับผมจริงๆนะครับ โอ้ มีแอนิเมชันใหม่แบบนี้แสดงว่าจะต้องมีตัวใหม่เข้ามาแน่ๆเลยครับ โอ้โห โอเคครับ ซุยริวนะครับ น่าจะเป็นตัวธาตุน้ำนะครับ ตัวนี้ หา ซุยริวนายก็อยากจะไปกับเราอีกคนด้วยเหรอ?
โห ซ้ำมาอีกแล้วนะครับ โอโรโบลอส อาหาโอโรโบลอสมาอีกแล้ว นายอยากจะไปกับเราจริงๆนั่นแหละ แต่เดี๋ยวดูนะครับว่าครั้งที่สิบเราจะได้นายหรือเปล่านะ อะไรเนี่ยโอโรโบลอส นายจะตื้อให้ได้เลยใช่ไหม โอ้แอนิเมชันมาแบบนี้ตัวใหม่มาแน่นอน โอ้โอเคนะครับ ตัวนี้ก็คือเจ้าไหมนะครับ เป็นธาตุไฟนะครับเพื่อนๆ เอาละครับ เราเหลือการสุ่มครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าผมจะได้ อิมาเจนตัวไหนมาเป็นคู่หูของผมนะครับ โอ้ ตกลงซุยริวนะครับ เป็นอิมาเจนที่จะร่วมผจญภัยกับผมในโลกแฟนตาซีนะครับผม ในการสุ่มกาชานะครับ เรามีด้วยกันทั้งหมด สี่ ตู้ด้วยกันนะครับ ตู้แรกก็คือตู้เพิ่มเรทนะครับ ตู้ที่สองเป็นตู้อุปกรณ์นะครับ ตู้ที่สามเป็น Imagine เป็นแบบธรรมดาไม่ได้เพิ่มเรทนะครับ แล้วก็ตู้สุดท้ายก็คือตู้ costume เครื่องแต่งกายของเรานั่นเองนะครับ นี่คือตู้ของอุปกรณ์นะครับ โอ้โห ขยันตีกันจริงๆเลยนะครับ สองหนุ่มเนี่ย ต่อมาเป็นตู้ของ Imagine แบบธรรมดาไม่ได้เพิ่มเรทนะครับ ตู้สุดท้ายนะครับ เป็นตู้ของ costume หรือเครื่องแต่งกายเหมือนผมจะมีตั๋วอยู่สิบใบ เดี๋ยวผมจะลองไปสุ่มให้กับเพื่อนๆได้ดูกันดีกว่านะครับ โอ้โห เพื่อนๆครับ บรรยากาศการสุ่มกาชาของตู้นี้ก็สวยงามสมกับเป็นโลกของแฟนตาซีเลยนะครับ แต่สิบใบของผมไม่มี costume อะไรแบบพิเศษมาเลยนะครับเพื่อนๆ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ในการแนะนำเกมผจญภัยแนวแฟนตาซีนะครับ ส่วนตัวผมผมชอบมากเลยนะครับเพื่อนๆ กราฟิกในเกมสวยงาม และก็การเปิดกาชาค่อนข้างดีนะครับ สวยงามมากๆ รบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน